สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาชมควายเลยครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วครับ พอดีมีงานยุ่งครับ ตรงนี้ก็ได้ลงคลิปเรื่อยๆ แล้วครับ ตรงนี้ก็พอมีลมบ้างแล้วครับ เดี๋ยวไปชมกันแล้ว นี่เป็นสูตรว่าวควาย 150 เซน ด้วยควายเลยครับ นี่ครับ ส่วนอกนี่ครับ 37 ครับ ลงมานี่ครับ จากนี้ลงมาช่วงเขาเบรกนี่ครับ 37 จากเขาบนลงมาล่างนี่ครับ 30 เซนครับ ตรงนี้ ถึงตัวนี้ 20 ครับ ถึงตัวนี้ จากนี้มาถึงนี้ครับ 28 เซนครับ จากนี้ครับมาถึงนี้ 35 ครับ ตรงนี้ครับ จากจุดนี้มานี่ครับ 35 ครับ ส่วนไม้ปีกนี้ครับ ราว 150 เซนครับ ลวดมานี่ ลวดนี้ครับ ส่วนวันนี้ 20 เซนครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ 20 ช่วงนี้ 37 ครับ ลงมาตรงนี้ 37 ลงมาตรงนี้ 30 ครับ ไม้เขานี่ยาว 130 เซนครับ นี่ครับ ด้านล่างนี่ 120 ครับ ยาวลวดนี้ครับ จุดนี้ครับ สูตรว่าวควายเขาแหลมครับ นี่ครับ ส่วนไอ้หูควายนี่ครับ ไม้เดินเดี่ยวครับ ดัดแบบนี้ครับ ดัดแบบนี้ จะมารวบจุดนี้ครับ จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ แล้วมัดด้านนี้ครับ ซึ่งวงกลมนี้ 10 เซน นี่ครับ สูตรว่าวควายเขาแหลมครับ เพื่อติดตามปล่อยว่าวนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ